รายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน มีนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีนางพัชรินทร์ไกรสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เจ็ด มาตรการการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษรตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และพระราชบัญญัติเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการติดและการแสดงเครื่องหมายปลอดบุหรี่ให้เห็นชัดเจนทั้งทางเข้าออกโรงเรียน คุณครูร่วมวางแผนกำหนดกิจกรรม นำความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนทุกระดับชั้น ทั้งในและนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน สร้างค่านิยมการไม่สูบและไม่ดื่ม ทั้งในและนอกโรงเรียน โรงเรียนมีกระบวนการเฝ้าระวัง คัดกรอง และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกระบวนการให้คำปรึกษา ส่งต่อ และการติดตามผลสำหรับนักเรียนที่สูบบุหรี่ ให้เข้าสู่ระบบการเลิกอย่างต่อเนื่อง มีการร่วมมือกับชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ในการสร้างความตระหนัก และผลักดันให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนประกาศนโยบายในที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ประชุมครู ที่ประชุมผู้ปกครองเครือข่าย และที่ประชุมนักเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบาย ผ่านช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ทั้งคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ คณะกรรมการฝ่ายดำเนินงาน และคณะกรรมการฝ่ายประเมินผล โรงเรียนมีการสำรวจข้อมูลนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยคัดกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ และการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการประชุมคณะทำงานเป็นระยะระยะ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหา อุปสรรค เพื่อขับเคลื่อนให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อม เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการติดตั้งเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย ให้เห็นชัดเจน บริเวณทางเข้าออกโรงเรียนทุกช่องทาง รวมทั้งมีการเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในโรงเรียนและรอบโรงเรียน ไม่มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการสูบบุหรี่และมีการห้ามโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณโรงเรียน และขอความร่วมมือให้นักเรียนไม่รับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยโรงเรียนมีการเฝ้าระวังดังนี้ หนึ่ง มีการจัดให้มีครูเวรประจำวัน เฝ้าระวังในช่วงก่อนและหลังเข้าแถวหน้าเสาธง ช่วงพักเที่ยงและหลังเลิกเรียนตามจุดเสี่ยงและมุมอับต่างๆ สอง จัดให้สภานักเรียนแจ้งเบาะแสการละเมิดการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องเรียน สาม กลุ่มกิจการนักเรียนทำการสุ่มตรวจกระเป๋า ตรวจห้องน้ำทุกครั้ง และขอความร่วมมือจากผู้ปกครองในการเฝ้าระวังไม่ให้นักเรียนมีการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน โรงเรียนได้ปรับปรุงบริเวณมุมอับเป็นมุมสดใส บริเวณสวนหย่อมและพื้นที่ทั่วไปให้มีลักษณะโปร่งโล่ง มองทะลุได้ไกล เพื่อป้องกันการเป็นจุดอับ ลักลอบต่อการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ มีกิจกรรมการเขียนจดหมายถึงพ่อ การเขียนคำขวัญรณรงค์ไม่สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวิชาภาษาไทย กิจกรรมการคำนวณค่าใช้จ่ายที่สูญเสียไปกับการซื้อบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมการสร้างเว็บไซต์รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวิชาคอมพิวเตอร์ และกิจกรรมการวาดภาพรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวิชาศิลปะ มีการวางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ เช่น การบูรณาการกับกิจกรรมอบรมหน้าเสาธง มีการถ่ายทอด สื่อสาร สอดแทรก เน้นย้ำ เรื่องโทษพิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน เพื่อควบคุมการสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งบริเวณภายในและนอกโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมในการไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในช่องทางที่หลากหลาย เช่น ประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายของโรงเรียนในช่วงพักกลางวัน เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่ และเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการป้องกัน คัดกรอง และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้นักเรียนเข้าร่วม เช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ และกิจกรรมทางวิชาการ มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้คำปรึกษานักเรียนที่สูบบุหรี่ ให้เลิกสูบบุหรี่ และให้คำปรึกษานักเรียนที่มีแนวโน้มอาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่ เข้าสู่ระบบการเลิกบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้เลิกสูบบุหรี่ หรือเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตามความเหมาะสม และติดตามผลการเลิกสูบบุหรี่ มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน มีการให้ความรู้กับชุมชน โดยการประชาสัมพันธ์ในระหว่างเดินรณรงค์ เดินรณรงค์ร่วมกับชุมชนในประเพณีต่างๆ เช่น เดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก ชี้แจง และขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชน ผลักดันให้ผู้นำชุมชน มีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งที่ทำให้การขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนั้น เกิดจากความร่วมมือของคณะครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน นักเรียน และภาคีเครือข่ายในชุมชน ที่เห็นความสำคัญ และให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้การขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์สำเร็จได้ด้วยดี โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ขอขอบพระคุณค่ะ <laughs>